ข่าวดีมากๆเลยนะครับ ข่าวดีของปีเลยครับ ว่าสปป.ลาวครับ ถูกยกระดับให้หลุดพ้นจากประเทศที่มีคำว่าด้อยพัฒนาละ หรือพัฒนาน้อยนั่นเอง ถ้าคุณไปสปป.ลาวนะ คุณจะหลงรักและคุณจะเห็นเลยว่าทั้งๆที่เจริญขนาดไหน แต่เขายังไม่ทิ้งจารีตคองประเพณีวัฒนธรรม ความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม สบายดี สวัสดีครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสปป.ลาวด้วยนะครับ ที่วันนี้องค์การสหประชาชาตินะครับ ที่ได้ตั้งค่าเศรษฐกิจใหม่นะครับ ทางด้านรายได้มวลชนประชาชาติของสปป.ลาวนะครับ ทางด้านทรัพยากรมนุษย์ และสิ่งสำคัญก็คือความเข้มแข็งทางด้านอุตสาหกรรม และการส่งออกทางด้านเศรษฐกิจนั่นเองนะฮะ เราลองมาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สหประชาชาติเนี่ยได้ประกาศออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นในสิ่งที่องค์การสหประชาชาตินะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับมาดูนะครับ เป็นเพราะว่ารัฐบาลของสปป.ลาวครับ เขาได้ริเริ่มและได้คิดกันมาตั้งแต่ปี สองพัน ครับ นี่คือเขากินเวลามานานมากแล้วนะครับ ที่เขาตั้งใจและเขามุ่งมั่นที่จะนำพาประเทศชาติสปป.ลาวเนี่ยหลุดพ้นจากคำว่าพัฒนาน้อยหรือคำว่าด้อยพัฒนา พอย้อนกลับไปดูนะครับ จากบทความเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับ ท่านทองลุนศรีสุริตครับ เมื่อก่อนนะครับ ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว ณ ปัจจุบันท่านเป็นประธานประเทศนะครับ เมื่อตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยท่านได้เดินทางมาที่ขอนแก่นนะครับ มาทำการบรรยายพิเศษที่มหาวิทยาลัยปกครองท้องถิ่นนะครับ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเอง โดยการจัดเสวนาในครั้งนั้นนะครับ ซึ่งจัดโดยสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับ คณะของนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาว ร่วมกับรัฐมนตรีทั้ง สิบสาม กระทรวงนะครับ ได้เดินทางมากระชับความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ ร่วมกับรัฐบาลไทย ท่ามกลางความสนใจของนักธุรกิจไทยเป็นจำนวนมากนะครับ กว่าพันคน ณ ตอนนั้นครับ ท่านทองลุนศรีสุริตซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวนะครับ ได้กล่าวถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของสปป.ลาวละว่ายังดำเนินการนโยบายพัฒนาภายใต้ สิบเจ็ด แผนหลักเพื่อให้สปป.ลาวเนี่ยหลุดพ้นจากประเทศที่ด้อยพัฒนาให้สำเร็จที่ผ่านมารัฐบาลได้ดำเนินการมาอย่างเต็มที่ และเปิดโอกาสให้นักธุรกิจจากต่างประเทศและภายในประเทศได้ลงทุนทำธุรกิจเพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนของลาวเอง อันนี้ท่านได้พูดออกมานานมากแล้วนะ แล้วก็คือสิ่งที่ประกาศออกไปแล้วว่าจะทำให้ได้เกิดขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบห้า และนี่คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ท่านทำเร็วกว่าต้อง สี่ ปีแน่ณ ปัจจุบันนี้ท่านทองลุนศรีสุริตเนี่ยเป็นประธานประเทศไปแล้วนะครับ และอีกคนคนหนึ่งก็คือท่านพันคำวิภาวันครับ ท่านเป็นกลไกหลักเหมือนกันนะครับ ณ ตอนนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวปัจจุบัน มันจะมีหัวข้อหัวข้อหนึ่งครับ เกี่ยวกับเรื่องดัชนีของทรัพยากรมนุษย์ อันนั้นเนี่ย เป็นกลไกสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการเลย ซึ่งท่านพันคำวิภาวันเนี่ยท่านมาจากกระทรวงการศึกษาครับ แล้วก็ผลงานของท่านนั่นก็คือท่านทำให้คนลาวส่วนใหญ่รู้จักหนังสืออ่านได้เขียนได้ ที่และนี่เป็นหัวข้อหลักๆเลยนะครับ ที่ทำให้ประเทศสปปลาวเนี่ยหลุดพ้นจาก คำว่าพัฒนาน้อย หรือคำว่าด้อยพัฒนา ในวันที่ สาม มีนาคมนะครับ ท่านเสลิมไซกรมสิทธิ์นะครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของลาวนะครับ ท่านได้กล่าวไว้ว่ารัฐบาลลาวจะยกระดับทรัพยากร บุคคลและร่วมมือกับหุ้นส่วนต่างๆ เพื่อพัฒนาเพื่อสร้างความมั่นใจว่าลาวจะสามารถพ้นจากประเทศด้อยพัฒนาน้อยที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก เป็นเป็นปีเดียวกันเลยที่เขาปักธงไว้ว่าเขาจะต้องหลุดพ้นให้ได้ มันก็คือเป็นความภาคภูมิใจนะฮะและเป็นสิ่งที่แบบว่ามันจะได้รับผลดียังไงนะครับกับสิ่งที่เราได้ถูกหลุดพ้นขึ้นมานะครับนั่นก็คือก็จะก้าวเข้าไปสู่ประเทศที่กำลังพัฒนาและนั่นคืออีกเวทีเวทีหนึ่งครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนานาประเทศและเวทีนั้นก็จะเป็นการลักษณะของการเอื้อและแข่งขันกันทางด้านการนำเข้าส่งออกทางด้านการลงทุนการด้านเชิญชวนให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนทางด้านทรัพยากรมนุษย์ที่ทุกคนเข้มแข็งแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะค้าขายในการดำรงชีวิตแล้วก็ขณะเดียวกันรายได้ในประเทศนี้ก็จะสูงขึ้นด้วยนะฮะลองมาดูกันนะครับว่าสปปลาวเนี่ยได้ผ่านกฎเกณฑ์ของคำว่าพัฒนาน้อยที่สุดเนี่ยถึงสามกฎเกณฑ์นะครับแล้วเขาประเมินกันทุกๆสามปีนะครับและณเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยประเมินเอาเมื่อปี สองพันสิบแปด ละและปีนี้คือ สองพันยี่สิบเอ็ด การที่สปปลาวผ่านพ้นล่วงหน้านะฮะในรอบหน้านะในรอบนี้เลยเนี่ยที่ผ่านพ้นก็เพราะว่า หนึ่ง ดัชนีรายได้ของชาตินะครับเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยสามารถบรรลุได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ต่อคนนะฮะต่อปี นั่นคือมาตรฐานของคำว่าต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อคนต่อหัวต่อปี นั่นคือสูงขึ้นมากนะจากเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่มีรายได้น้อยกว่าเนี่ยจะอยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อปีเท่านั้นเองแต่ตอนนี้สปปลาวทำได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์ต่อคนนะเกือบ สองพัน ดอลลาร์ต่อคนซึ่งค่อนข้างสูงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าประเทศไหนเนี่ยยังเป็นประเทศที่ด้อยและต่ำสุดนะครับถ้าคุณรู้แล้วคุณจะต้องตกใจอันดับที่สองคือดัชนีทรัพยากรมนุษย์ครับ อันนี้ดีมากๆนะอย่างเมื่อกี้ที่บอกครับก็คือท่านพันคำวิภาวันท่านได้ทำให้คนลาวนะครับได้รู้หนังสือมากขึ้นได้เขียนได้อ่านออกหนังสือมากขึ้นนะฮะเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะและณตอนนี้ก็คือดัชนีของทรัพยากรมนุษย์ของสปปลาวนะครับต่ำที่สุดอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สปปลาวทำได้ถึง เจ็ จ็ดสิบเจ็ดจุดสอง คะแนนนะ อือหือเยอะมากๆดัชนีของทรัพยากรมนุษย์เนี่ยบ่งบอกหมายถึงว่าการโภชนาการที่ดีขึ้นสุขภาพที่ดีขึ้นการศึกษาและการเรียนรู้หนังสือของผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นนะครับความสามารถความเก่งของคนในสปป.ลาวเนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะฮะและอันที่สามคือดัชนีความบอบบางทางด้านเศรษฐกิจล่ะครับนั่นก็คือถ้าเกิดเป็นศัพท์ของภาษาไทยก็คือความอ่อนแอทางด้านเศรษฐกิจครับดูจากความไม่แน่นอนของการผลิตการเกษตรความไม่แน่นอนของการส่งสินค้าส่งเข้าส่งออกหรือบริการความไม่แน่นอนหรือความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจอุปสรรคของเศรษฐกิจขนาดเล็กและร้อยละประชากรที่ต้องพลัดถิ่นเพราะภัยธรรมชาติ อันนี้เป็นลักษณะของความอ่อนแอความบอบบางทางด้านเศรษฐกิจนั่นเองที่ผ่านมานะครับในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับสปป.ลาวอยู่ในระดับที่ สามสิบสามจุดเจ็ด ครับนั่นก็คือบรรลุเป้าหมายนะครับมาตรฐานเกณฑ์เดิมเนี่ยอยู่ที่ระดับต้องไม่ต่ำกว่า สามสิบสอง คะแนนครับอันนี้ถือว่าสปป.บรรลุเป้าหมายนะครับแล้วคุณทราบไหมครับว่าประเทศมาลดีฟนั่นเอง ที่ผ่านเมื่อตอนวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณเชื่อไหมมาลดีฟเมื่อก่อนหน้านั้นเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดแต่ตอนนี้ผมเห็นมาลดีฟนะหมู่เกาะมาลดีฟเป็นประเทศที่หรูหราที่สุดเลยล่ะเป็นหมู่เกาะที่สวยที่สุดซึ่งคนทั่วโลกหมายปองที่อยากจะไปเที่ยวที่นั่นเรานึกไม่ออกเลยนะครับว่าประเทศมาลดีฟเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดเลยนะครับก็เพราะว่าความหรูหราความสวยงามของพื้นที่เนี่ยมันดูแล้วมีความรู้สึกว่าอย่างกับฮาวายอย่างกับเป็นแบบหมู่เกาะในสวงสวรรค์เลยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็แสดงว่าก็จะเป็นแค่ชาวบ้านก็อยู่การที่หาปลาแล้วเลี้ยงดำรงชีวิตไปแค่นั้นเองนะฮะขณะเดียวกันนะตอนนี้เนี่ยความเจริญได้เข้าไปสู่ประเทศนั้นๆนะครับแล้วก็วิถีชีวิตแล้วก็การดำรงอยู่ของคนที่นั่นเนี่ยก็ดีขึ้น คุณเชื่อไหมครับว่าการหาปลาในแต่ละครั้งเมื่อสมัยก่อนก็คงบริโภคและทานเองแล้วก็จำหน่ายในตลาดสดแต่ตอนนี้เขาหาปลาจำหน่ายให้กับโรงแรมห้าดาวในราคาที่แพงมากอะและผู้คนที่นั่นก็มีรายได้ที่สูงขึ้นผู้คนที่นั่นก็ทำงานหรือว่าเลี้ยงชีพในความสะดวกสบายที่ดีขึ้นแล้วก็ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นและนี่แหละครับมันก็สิ่งที่ว่ามาลดีฟเองเนี่ยก็ยังไม่ละทิ้งตัวตนนะครับก็ยังมีความเป็นมาลดีฟอยู่นั่นเองแต่มีความที่สวยงามและเป็นระเบียบและเรียบร้อยแล้วก็คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นลองกลับมาดูที่สปป.ลาวนะครับเพราะว่าณปัจจุบันที่ผ่านมาผมมีความรู้สึกว่าสปป.ลาวที่แทบที่จะก้าวกระโดดเลยก้าวกระโดดในที่นี้หมายความว่าพัฒนาประเทศครับจะเป็นทางด่วนทางรถไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมจะเป็นลักษณะของการที่ส่งสินค้าเข้าสินค้าออกนะฮะแต่ละประเทศนะครับทรัพยากรทางด้านสินทรัพย์ของสปป.ลาวนี้ก็มีเยอะแยะขณะเดียวกันตอนนี้ทรัพยากรมนุษย์ของสปป.ลาวเองก็ถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะและท่านเสริมไซกมสิทธิ์นะครับก็ได้กล่าวต่อนะเมื่อคราวที่แล้วนะครับว่าการพ้นจากสถานะ ประเทศพัฒนาน้อยที่สุดเนี่ยของเราไม่ได้หมายความว่าภารกิจนี้จะเสร็จสิ้นนะครับและไม่ได้หมายความว่าเราสามารถขจัดความยากจนได้ทั้งประเทศแต่หมายถึงการบรรลุผลที่จะเกิดขึ้นและการเพียรพยายามของคณะรัฐบาลลาวเป็นสิ่งสำคัญในหลายๆด้านครับ ตรงนี้มากกว่าครับที่ว่าเขาได้พยายามพัฒนาทุกอย่างเนี่ยของประเทศเพื่อที่จะให้ทำการค้าการขายได้มากขึ้นได้เร็วขึ้นได้สะดวกขึ้นสปป.ลาวเป็นประเทศที่ไม่ติดทะเลครับแต่ว่าขณะเดียวกันเขาสามารถทำให้ตอนนี้สปป.ลาวเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมโยงและการส่งสินค้าหลายๆที่ของเมืองไทยครับกำลังจะเปลี่ยนเส้นทางจากรถจากทะเลมาสู่ระบบรางเพื่อเข้าทางด้านหนองคายจากแหลมฉบังจังหวัดระยองเพื่อเข้าไปสู่หนองคายแล้วก็เดินทางไปสู่คุนหมิงประเทศจีนตรงนี้สปป.ลาวจะเป็นศูนย์กลางแล้วนะและตอนนี้กำลังเชื่อมโยงระหว่างสปป.ลาวไปถึงเวียดนามไปถึงท่าเรือของฝั่งเวียดนามนั่นเองและณตรงนี้นะครับมันก็คงจะบ่งบอกอะไรบางอย่างนะครับว่าการเจริญหรือเส้นทางคมนาคมที่สะดวกมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับสถานีต่างๆ แขวงต่างๆเมืองต่างๆบ้านต่างๆที่ความเจริญนั้นผ่านไปจะถูกพัฒนาขึ้นตามมาครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับการเดินทางลำบากการพัฒนาถนนหนทางมีคนเขียนมาว่าโห แทนที่จะทำรางนะทำถนนหนทางให้มันดีก่อนดีไหมอะไรแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่เส้นเมนหลักเนี่ยมันแข็งแรงเส้นเมนย่อยเนี่ยมันจะดีตามครับแต่เมื่อไหร่เราอะไปมุ่งมั่นแต่ทำแต่เส้นเมนฝอยๆเนี่ยมันก็จะทำเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนะฮะอันนี้ก็คือเป็นนโยบายก้าวกระโดดนะผมว่านะแต่ขณะเดียวกันผมกลับมองว่าสปป.ลาวถึงจะก้าวกระโดดยังไงเขาก็ยังมีตัวตนความแก่นแท้ของสปป.ลาวอยู่ดีถ้าคุณไปสปป.ลาวนะ คุณจะหลงรักและคุณจะเห็นเลยว่าทั้งๆที่เจริญขนาดไหนแต่เขายังไม่ทิ้งจารีตคองประเพณีวัฒนธรรมความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม อันนี้แหละครับมันเป็นความขัดแย้งที่ลงตัวและมันคือเสน่ห์ของสปป.ลาวนั่นเอง ก็คลิปนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับสปป.ลาวนะครับที่ได้ ยกระดับขึ้นไปอีกหนึ่งเวทีนะครับเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ก็คราวหน้านะครับถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะแบ่งปันกันเนาะเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วมันจะเตือนคุณเลยว่าคลิปนี้ได้มาแล้วนะฮะ
คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
กับช่องไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ สุดยอดไปเลย สุดๆ สปป.ลาว
ชาชาดาชาชา ไทยลาว together.